สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนทุ่งคราประชานุสรณ์สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ แก้มแก้มรอด้วยสิ มามา
พี่รอหนูด้วย
มามาไปด้วยกัน วันนี้พี่จะพามาดูหอโหวดเมืองร้อยเอ็ดเป็นสถานที่เที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดเราค่ะ ไปกันเลย ไปกันต่อ
บันไดทางขึ้นหอโหวดเราไปกันเลย
พี่แก้มคะพี่แก้มคะแล้วเวลาปิดเวลาเปิดมีเวลาไหนบ้างคะ
นี่นะคะจะเป็นเวลาปิดเวลาเปิด ถ้าเปิดนะคะ ก็จะเป็น 9 โมงถึง 19 นาฬิกาค่ะ ว้าว นี่ไงทางเข้าหลัง แล้วมีจุดฝากของด้วยนะ นี่มาดูตรงนี้ เขาห้ามนำเอาอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปในบริเวณด้านในด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นส่วน
ค่ะ ถ้าไม่เกิน 101เซนติเมตรนะคะ สามารถเข้าชมฟรีได้ค่ะ ไปกันต่อ
มาเข้าไปชมข้างในกัน กี่คนคะ ค่ะกี่คนนักเรียนกี่คนครูสองนักเรียนสามคน
หอโหวด101เป็นสถานที่สำคัญที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด โดยได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องดนตรีพื้นบ้านโหวตซึ่งเป็นเครื่องเป่าที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมอีสานได้อย่างลึกซึ้ง หอโหวดร้อยเอ็ดเป็นทั้งหอชมวิว พิพิธภัณฑ์ และพื้นที่เรียนรู้ วัฒนธรรมท้องถิ่นมีความสูง 123 เมตร และถือเป็นหอชมวิวที่สูงที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จุดเด่นของหอโหวดไม่เพียงอยู่ที่รูปลักษณ์ทางสถาปัตยกรรม แต่ยังรวมถึงเนื้อหาด้านในที่ให้ความรู้และประสบการณ์ด้านวัฒนธรรมแก่ผู้มาเยือนด้วยค่ะ
แจ้งความรู้ตรงนี้
กว่าจะมาเป็นหอโหวด โหวดเป็นภูมิปัญญาของคนร้อยเอ็ด เป็นเครื่องดนตรีของคนร้อยเอ็ด และจะช่วยส่งเสริมเมืองร้อยเอ็ดให้เป็นเมืองโหวด
ค่ะ นี่คือแรงบันดาลใจและความตั้งใจสำคัญในการสร้างหอโหวดเมืองแห่งนี้ค่ะ ไปกันต่อ
มีโหนให้ดูด้วย ใครที่ยังไม่เคยเห็นมาได้นะคะ ที่นี่เมืองร้อยเอ็ดของเราเองค่ะ
ค่ะ นี่นะคะเป็นความเป็นมาและความสำคัญของหอโหวดค่ะ และเราจะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวด้วยค่ะ จุดนี้จะมีพี่เจ้าหน้าที่ที่พาพวกเราขึ้นไปชมชั้นบนค่ะ พี่เขาบริการดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นชั้นที่ 33 นะคะ เป็นจุดชมวิว 360 องศาภายในเลยค่ะ อันนี้คือชั้นที่ 34 สกายวอล์กเป็นจุดชมวิว สามารถชมวิวได้ 360 องศาเลยค่ะ
ค่ะ ชั้นนี้เป็นชั้นที่ 3 นะคะ จะมีสินค้า พื้นเมืองของที่ระลึก แล้วก็จะมีเครื่องประดับที่เกี่ยวกับหอโหวดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกาแฟซื้อหลักร้อยจะได้วิวหลักล้านเลยนะคะ มาดูกันเยอะๆนะ
อันนี้เป็นวิว 360 องศานะคะ เอามาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาดูกันค่ะ อันนี้เป็นชั้นที่ 35 นะคะ เป็นพื้นที่ประดิษฐานพระพุทธมิ่งเมืองมงคล พระพุทธรูปประจำจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะคะ ค่ะ พี่ๆ คนไหนที่สนใจอยากจะมาชมเที่ยวหอโหวดของเราก็มาได้นะคะ ที่นี่ร้อยเอ็ดเราเองค่ะ ค่ะ พวกเราสามคนขอจบการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย